สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับสนุกเกอร์ อีซูซุคิงยนต์โคราชนะครับ วันนี้ก็พามาดูนะครับ หก ล้อขนาดกลางนะครับ FRR Euro ไฟว์ Max นะครับ คันนี้ก็จะเป็นนะครับ ตัวแรงม้าสูงนะครับผม อ่านี่ครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ เบื้องต้นก็สติกเกอร์นะครับ แรงม้าหายไปนะครับ ก็จะติดเป็นตัว Euro ไฟว์ Max แทนนะครับผมสำหรับด้านหน้านะครับผม ที่เหลือพวกชุดกระจังหน้าไฟหน้านะครับ เป็น แอล อี ดี Tech เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ใบปัดน้ำฝนนะครับ เป็นแบบ เขาเรียกว่าตีออกนะครับสองฝั่งนะครับผมแล้วก็นะครับ เหมือนเดิมนะครับ FRR นะครับ ถ้าเป็นแรงม้าสูงก็จะเป็นตัว S นะครับ ตัว ตัวสูงนะครับ ถ้าเป็นแรงม้ามาตรฐานก็จะมีแค่เฉพาะ FRR นะครับ ซึ่งแรงม้ามาตรฐานนะครับ ก็จะเป็นตัว หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ ส่วนแรงม้าสูงก็จะเป็นตัว สองร้อยสาม แรงม้านะครับสำหรับภายนอกที่สังเกตได้ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็คันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของแรงม้าสูงนะครับ เป็นไซส์หกเมตรห้าสิบนะครับ ก็จะเป็นตัวยาวสุดนะครับ ของตัวแรงม้าสูงนะครับ ลูกค้าติดตั้งสปอยเลอร์หลังคานะครับ เป็นแบบของอู่นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตู้นะครับ เป็นตู้ สิบ บานนะครับ ก็ด้านซ้าย สี่ บาน ด้านขวา สี่ บาน แล้วก็ด้านด้านหลังนะครับ เป็นประตูเปิด สอง บานนะครับ คันนี้จริงๆจะต่อที่อู่บ้านบึงบอดี้คาร์นะครับ บี บี ซี เนาะ แต่ลูกค้าไม่ต้องการให้โชว์ ยี่ห้อของอู่นะครับ ก็เลยทำการปิดพ่นสีทับไปนะครับ ตัวนะครับ FRR ทั้งแรงม้ามาตรฐานแล้วก็แรงม้าสูงนะครับ ถ้าเป็นช่วงความยาวนะครับหกเมตรห้าสิบก็จะเป็นถังน้ำมัน สองร้อย ลิตรนะครับผม ถ้าเป็นไซส์อื่นก็จะเป็นเพียง ร้อย ลิตรนะครับผม การมอการ์ดกันมอไซค์นะครับ เป็นแบบ มาตรฐานปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม อ่า นะครับ ก็ บานพับก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวนะครับ มาดูชุดไฟนะครับ ชุดไฟด้านข้างนะครับ ก็จะเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ ทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านท้ายนะครับผม แล้วก็มีไฟถอยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมี อ่าตรงนี้หนึ่งจุดนะครับ แล้วก็ตรงด้านข้างข้างหน้าตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งจุดก็จะเป็นตัวของตัวไฟท้ายนะครับ ชุดไฟท้ายสี่ สี่ตัวนะครับ ไฟเลี้ยว ไฟเบรก แล้วก็ไฟเบรก ไฟหรี่ แล้วก็ไฟถอยนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับ ก็เป็น แอล อี ดี หมดนะครับ แล้วก็ ของอู่นะครับ ก็จะมีกล้องมองหลังให้นะครับ เวลาถอยนะครับ ก็ ก็จะมีจอด้านหน้าให้ด้วยนะครับ ผมก็สะดวกสบายในการถอยนะครับ นี่เลย นะครับผม ตัว FRR แรงม้าสูงนะครับ ระบบบำบัดไอเสียนะครับ ก็จะเป็นแบบ ดี พี ดี นะครับผม นี่ครับ ดี พี ดี ก็จะเป็นการเผาเขม่านะครับผมก็จะเป็นรุ่นเดียวที่ที่เป็น ดี พี ดี นะครับ ที่เหลือก็จะเป็น ดี โอ ซี หมดนะครับผม นะครับ FRR นะครับก็จะมีด้วยกันนะ ด้วยกันสองแรงม้าเนาะก็จะมีแรงม้ามาตรฐานกับแรงม้าสูงนะครับส่วนที่เหลือนะครับก็จะเป็นในส่วนของ อ่าเฟืองเร็วเฟืองช้าสำหรับตัวสั้นนะครับตัวสั้นตัวอ่าตัวสั้นจะมีเฟืองท้ายให้เลือกนะครับส่วนตัวยาวตัวกลางตัวยาวจะไม่มีเฟืองท้ายให้เลือกนะครับแล้วก็การรับประกันของรถณปัจจุบันนะครับก็จะเป็นในส่วนของห้าปีไม่จำกัดระยะทางนะครับเงื่อนไขคือลูกค้า เอารถเข้าสู่บริการสองปีแรกนะครับก็จะ เพิ่มอัตโนมัติบวกสามให้เป็นห้าปีไม่จำกัดระยะทางนะครับแล้วก็ ลูกค้านะครับจองรถภายในเดือนธันวาคมนะครับก็จะได้คูปองเพิ่มนะครับเข้าสู่บริการเนาะอีก สองหมื่น บาทนะครับ บวกเพิ่มเข้าไปนะครับเพราะว่าปกติรถรุ่นนี้จะได้อยู่แล้ว สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับรวมกันเป็น สี่หมื่นสี่พัน บาทนั่นเองนะครับผม ลูกค้าสนใจนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า ห้า สี่ สาม ศูนย์ ห้า นะครับ ผมมี Facebook YouTube TikTok ใช้ชื่อเดียวกันนะครับสนุกเกอร์ อีซูซุคิงยนต์โคราชนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ